สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมา ทำ ขนมวุ้นกรอบ กินกันเนาะ นี่ วุ้นนะ ที่นี่หาได้แค่อันนี้แหละ แล้วก็คน เราจะแช่ผงวุ้นไว้ประมาณ 20 นาทีเนาะ แช่ไว้ให้วุ้นมันอิ่มตัว แล้วเราค่อยเอาไป ต้มกัน มาจ้า ผงวุ้นที่เราแช่ไว้นะคะ ครบ 20 นาทีแล้ว
เราเติมน้ำไปให้เป็น 1,000 ml นะคะ แล้วก็เติมผงวุ้นไปอีก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ให้เป็น 3 ช้อนโต๊ะค่ะ
เปิดไฟกลางนะจ๊ะ คนไปแบบนี้นะคะ คนจนกว่าผงวุ้นจะละลาย ผงวุ้นมันจะเป็นเม็ดๆติด ที่ทัพพีเห็นไหม มันจะเป็นเม็ดๆนะ ถ้ามันละลายแล้วมันก็จะไม่มีเป็นเม็ดๆแล้ว คนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางจ้ะ นี่จ้าผงวุ้นเราก็ละลายดีแล้วนะคะ นี่ ไม่มีเป็นเม็ดเม็ดติด ทัพพีแล้วนะ นี่เห็นไหม ไม่มีแล้วไม่มีเป็นเม็ดเม็ดแล้วติดทัพพีแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า น้ำตาลของเรา 400 กรัม ใส่ลงไป แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย อันนี้เราจะเอามาแบ่งนะคะแบ่งทำ หลายสีหน่อย เราจะทำ น้ำแดง แล้วก็ น้ำเขียวนะคะ
น้ำเขียวน้ำแดงใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบสีเข้มหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าชอบไม่เข้มก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอวุ้นได้ที่เราก็จะเทใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็รอให้เย็นค่ะ แล้วก็หั่น เป็นชิ้นๆตามใจชอบเลยจ้ะ
นี่จ้าวุ้นของเราก็เสร็จแล้วนะ เราก็มาเตรียมตัวอบกันนะ เพื่อจะให้เป็นวุ้นกรอบ ได้ทั้งหมด4ถาดนะ สีเขียวกับสีแดง วุ้นน้ำเขียวน้ำแดง แล้วก็ มาเตรียมตัวอบกันจ้า เพราะว่าที่นี่หนาวแล้วไม่มีแดดนะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็ ตากแดดเอา อยู่นี่ก็มีวิธีเดียวคืออบนะจ๊ะ ไปอบกันเลยจ้า
อบความร้อนที่ 75 องศานะคะ อบ 40 นาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมาผึ่งลมให้เย็น แล้วก็ไปอบอีก ทำอย่างนี้จนกว่าวุ้นของเราจะเป็นเกล็ดน้ำตาลสีขาวๆนะคะ ถ้าวุ้นของเราเป็นเกล็ดสีน้ำตาลขาวๆแล้ว แสดงว่าวุ้นกรอบดีแล้วค่ะ
นี่จ้าทุกคน วุ้นกรอบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วุ้นกรอบน้ำเขียวน้ำแดง น้ำเฮลซ์บลูบอยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ รอให้มันเย็นสักพักหนึ่ง วุ้นกรอบ สีสันสดใส อร่อยมากจ้า